กลับมาแล้วใช่ไหม
อืมใช่แล้วค่ะ
สนุกไหม
จะบอกว่าโอเคมากๆเลยค่ะตั้งแต่ไปเลยนะคุณอาเอาตั้งแต่ไปถึงมีที่จอดรถให้กว้างมาก
อืม เออ
ถ้าไปเขาจะคิดค่าจอดรถ20 <laughs> ค่าจอดรถ20บาทก่อนนะคะมีที่จอดรถให้เราเลือกเลยเยอะมากจริงๆค่ะพอไปถึงเขาจะโซนข้างหน้านะคะจะเป็นแบบ
เหรอ <laughs> ไม่แพง ไม่แพง ครับ
มุมอาหารเลยมีทุกอย่างแบบว่าเป็นพวกอาหารทะลงอาหารทะเลหรือว่าจะเป็นพวกปิ้งปิ้งย่างๆอะไรเนี่ยค่ะจะมีมุมและมุมติดถนนนะคะคุณอา
อืม อืม อืม
มีแบบเยอะมากค่ะพวก ก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายอยู่หรือว่าจะเป็นพวกปิ้งปิ้งย่างๆก็มีค่ะอาหาร
เหรอ โอ้สเต็กมีไหม
ใช่มีค่ะมีส
อาหารญี่ปุ่นมีหมดเลย
เต็กอะไรอย่างเงี้ยมี แล้วเขาก็มีพวก
ส้มตำซกเล็กมีไหม
เฮ้ยมีค่ะ
มีหมดเลย
แล้วก็มีแบบว่าเป็นช่วงกลางคืนนะคะมีเพลงฟังมีแบบวงดนตรีเล่น แบบว่าคนที่แบบว่าไปกลางคืนเขาสามารถที่จะแบบไปนั่งชิลได้
<laughs> ชิว
กับเพื่อนมาแฮงก์กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงมีเหล้าขาย
มีค่ะมีมุมหนึ่งเป็นมุมและมุมตรงกลางนี้อุ้ยเสื้อผ้า everything มากหนูเห็นแล้วหนูก็อยากได้รองเท้าอยากได้กระเป๋า <laughs> พูดเราเยอะมากค่ะคุณอาค่ะ
เนอฮะแล้วซื้อมาหรือเปล่า
เยอะจริงๆ ซื้อมาหลายถุงอยู่ค่ะคุณอา
เอาละมีโซนอาหาร
ค่ะ มีค่ะ
โซนขายของกระจุกกระจิก
ใช่แล้วค่ะ
ทุกอย่างของผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลย
มีหมดเลย
มีอีกโซนไหม
โซนห้องน้ำก็มี <laughs> โซนห้องน้ำให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> ผมทราบว่าที่นี่เป็นตลาดที่แปลก
ค่ะ ค่ะ
มีโซนที่เขาเปิดขายของท้ายรถด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมไปดูหรือเปล่า
โทนไทยรถมีค่ะมีรถแบบว่ามีรถเขาแต่งรถมาแล้วก็ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ก็มีแต่งรถแล้วก็เป็นเหล้าเป็นบาร์ก็มีด้วยมีเฟอร์นิเจอร์หนูไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาชิ้นเล็กๆอะค่ะเป็นชิ้นที่ไว้วางของ60
อืม อืม
บาทเอง
อื
อันเล็กๆก็ไปซื้อมาก็ถือว่าโอเคค่ะ
ม ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่มากไหม
ค่ะ ถือว่าก็โอเคเลยนะคะใหญ่ด้วยของเยอะ
ใหญ่มากครับ เพราะว่าผมทราบมาจากข้อมูล
ค่ะ
ที่ผมไปสำรวจมาก่อนคุณ
อ้าว
อ้อ
คุณอาไปมาแล้วเหรอ
ไปแต่ว่าไปคนเดียวนะครับไปกลางวันเพราะว่าไม่ไปกลางคืน
โอ้ย ไม่ยอมชวน
ไปกลางวันมันร้อนหน่อยแต่ว่ากลางคืนนี้ต้องไปกับคนอย่างคุณอ้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อที่ของตลาดเลียบทางด่วนเนี่ยกลางคืนเนี่ยเนื้อที่เขาถึง40ไร่
ค่ะ โอ้ยถึงว่าหนูเดินวันนั้นเมื่อยมากเลย
ไม่มากเลย
ใช่ค่ะเดิน
40 ไร่คุณเดินตลอดเลยเหรอ
เนี่ยเดินแบบคุณอาให้หนูไปมาหนูเดินรอบเลย <laughs> เมื่อยอยู่นะ
40 ไร่เนี่ยโอ้ยก็ลดน้ำหนักไป
กว้างอยู่กว้างอยู่
นอกจากนั้น ไอ้ที่คุณบอกว่าจอดรถชั่วโมงละ20 บาทนะ
ค่ะ
เขามีที่จอดรถถึง17ไร่
โอ้
ฉะนั้น17ไร่นี่ผมว่าเพียงพอนะคุณอ้อไปศูนย์การค้าไปตลาดบางแห่งเนี่ยยังหาที่จอดรถไม่ได้มากถึงขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะไปถึงจอดได้เลยอะ
จอดได้เลยแล้วก็
ที่กว้างจริง
ไอ้20 บาทผมก็ว่ามันไม่แพงอะไรนะ
ค่ะ
ตลอดทั้งจอดทั้งคืนเลย
ทั้งคืนแล้วเขาก็ให้ใบมาด้วยนะคะแบบว่าก็การันตีได้ว่าปลอดภัยหน่อยเนาะไม่ใช่ว่าคนเอารถไปก็ไม่มีใบแล้วให้ออกก็ไม่ได้
ครับนั่นก็เป็นผมทราบว่าตลาด
ค่ะ
เลียบทางด่วนรามอินทรานี่นะครับ เป็นตลาดที่ เปิดมาปีกว่าแล้ว
ค่ะ
เขาเปิดมาเมื่อนู้นนะครับ วันที่1มิถุนายนปีกาย 2556
อืมปีที่แล้ว
แป๊บเดียวก็โอ้ดีนี้เจริญรุ่งเรืองกันคนแน่นหมดทั้งแต่แน่นกลางคืนฮะถ้ากลางวัน
ของเยอะมาก ค่ะ เงียบ
ไปแล้วจะเงียบเลย
เพราะเขายังไม่ขายของเลยค่ะคุณอาค่ะตอนเย็นๆเขาเริ่มตั้ง
เขาก็มีกติกาหลายอย่างที่คนนิยมไป
อืมค่ะ
กติกาเขาบอกว่า ไอ้บวกล็อกขายของเนี่ยนะครับจะปล่อยให้ว่างไม่ได้เลย ใครได้แล้วจะต้องให้แน่นตลอดเวลา
ต้องมาขาย แล้วถ้าไม่มาคะทำไงคะคุณอา
อันนี้ผมก็ต้องไปถามเจ้าของกันนะ
<laughs> ถ้าไม่มาเดี๋ยวหนูไปขายแทนเอาไหมคะ
พอถาม อย่างนี้ได้ก็ทำให้นึกขึ้นว่าเจ้าของตลาดนี้เขาชื่อคุณชัด
อ๋อ
แต่ว่าเขามีสร้อยว่าคุณชัดตลาดไทย เคยได้ยินไหม
อ๋ออย่างนี้เขาเป็นเจ้าของเดียวกับตลาดไทยหรือเปล่าคะ
ผมไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่ารู้อย่างเดียวว่าคุณชัดตลาดไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำตลาด
หรือเปล่า อืม
อันนั้นการที่จะมาทำตลาดนี้อีกนะครับก็เป็นตลาดที่แตกต่างไปจากตลาดไทยเพราะว่าถ้าตลาดไทยผมคิดว่าเป็นตลาดขายพวก
ค่ะ พวกอาหาร
เครื่อง ไม่ใช่ผลไม้รากไม้พวกอาหารต่างๆแต่นี่มันเป็นตลาดที่รวมไว้ทุกอย่างเลย
อ๋อผลไม้ค่ะใช่ใช่ อาหาร เหมือนตลาดนัดแบบว่าที่มีทุกอย่าง
ครับแต่เป็นตลาดนัดก็ต้องเรียกว่านัดกลางคืนเพราะเริ่ม
ค่ะ
เปิดตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็น
เริ่มใช่ค่ะ6 โมงเย็นก็เริ่มตั้งกันแล้วล่ะค่ะ
ตั้งกันไปแล้วก็
ใช่ เริ่มตั้ง
ว่ายาวเหยียดไปถึง6 โมงเช้า
ยาวเลยค่ะเดินเพลินเลยอะค่ะแล้วของก็ราคาถูกเริ่มต้นให้ทายคุณอาเท่าไหร่
ไม่รู้
เริ่มต้นที่แบบว่าสามารถมีเงินนิดเดียวก็ซื้อได้ละ
อะไร
หนูไปเจอเสื้อ
เสื้ออะไร
20 บาทเองเสื้อสายเดี่ยว
สายเดียว
ใช่ค่ะยี่
มีอยู่สายเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นสายเดียวอะค่ะ
<laughs> เอ้เสื้ออย่างนี้ซื้อหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้ของหนูเอง
ทรงนี้ทรงอ่ะทำไมต้องปิดอ่ะซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ให้ชมนะครับที่ซื้อมาจากตลาด นั้นเลยเหรอฮะ
อันนี้ของหนูเองค่ะซื้อมา
อ๋อเหรอครับ 20 บาทก็น่า
เริ่มต้นก็ซื้อได้แล้วค่ะใช่
20 บาท นะครับ เพราะว่าของเขาขายนี่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่เสื้อผ้านะ เขามีทุกอย่าง
ทุกอย่างจริงค่ะ
แม้ทั้งเขาบอกว่าไอ้รถที่โชว์ขายของเนี่ยก็ยังขาย
รถที่โชว์มี รถ ค่ะ
ราคาเป็นล้าน10 ล้านก็ยังมีขาย
มีค่ะมีแล้วก็มีแบบว่าที่เอามาโชว์นะคะเป็นพวกเครื่องแต่งรถอะค่ะ
อ๋อ
ที่หนูไปเดินนะคะมีพวกอะไหล่รถเล็กๆน้อยๆที่แบบว่า สมมุติว่าเราอยากได้อะไหล่ที่แบบแต่งมีสีสันหน่อย
ครับ
แบบมีไฟมีไฟที่นี่ก็มี
และผมก็รู้ว่า
ค่ะ
ตลาดนี้นะพวกสาวๆเขาไปหาหนุ่มๆเอาก็ไม่เห็นเราก็นั่งดื่มซ
ทำไมอะคะ อ๋อตรงนั้นิใช่ไหม
ลๆกันนะสบตากันไปสบตากันมาหนุ่มก็ไปหาสาวสาวก็ไปหาหนุ่ม
อื
มันช่างเป็นบรรยากาศอรอวนอบอวนน่าชวนไปกัน
ม มีเพลงใช
ไปเพลง่นะฮะ
มีเพลงให้ฟังด้วยถึงว่าหนูถึงว่ามีหนุ่มมองหนูอยู่อย่างงี้
เคลิ้มไหม เหรอ แล้วขาไปไปคนเดียวขากลับ
ไปคนเดียวอ่ะ
กี่คน
กับคุณอาไงอาคุณอาไม่ได้ไป
<laughs> ครับก็เป็นเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักตลาดกลางคืนที่เขาขายกันตั้งแต่หัวค่ำ
<laughs> นะคะ ค่ะ หัวค่ำเลย
6 โมงเย็นไปถึง6โมงเช้า
ค่ะ
เป็นตลาดหนึ่งที่เราอยากจะเรียกว่าตลาด25 น.
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ทั้งคืนเนี่ยขายทั้งคืนนี่ก็คือตลาดที่เราจะเรียกว่าตลาด25
ค่ะ
น.
ใช่ค่ะ
ของรายการ 25 น.ท่านผู้ชมครับตลาดทำนองนี้ไม่ใช่จะมีแค่ตลาดเลียบทางด่วนรามอินทราเท่านั้น เรายังมีอีกหลายตลาด ซึ่งมีความหลากหลายแตกต่างกันไปเยอะแยะ เช่นที่เราจะไม่พูดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเรา
เพื่อให้ผู้ฟังติดตาม
ผู้ชม ใช่ค่ะ
นะฮะชมในสัปดาห์ต่อไปว่าเราจะมีตลาด 25 น.อย่างไรที่ไหน
ใช่ค่ะเพราะว่ามีเยอะมากที่คุณอาจะจัดให้ต้นอ้อไปใช่ไหมคะ <laughs> ได้เลย
เมื่อไหร่ นะครับ ครับจนออกไปแต่ว่าที่ผมเลือกมานี้เอาแค่3ตลาดเท่านั้นแต่ว่าตลาดอย่างนี้นะครับผมคิดว่ายังมีอีกหลายแห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
บางทีผมจำได้ว่าบางจังหวัดเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดคนเดิน แต่ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ตลาดคนเดินอย่างเชียงใหม่อย่างภูเก็ตอย่างพัทยาตลาดคนเดินเนี่ยบางทีเดินแค่เที่ยงคืน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ปิดร้านแล้ว กลับบ้านกัน หรือว่าคนลูกค้าหายนักท่องเที่ยวไม่มีก็กลับ
ใช่ค่ะ
แต่ตลาดที่ผมบอกเนี่ย25 น.เนี่ยไม่มีปิด ตราบเท่าที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นสว่าง ก็ยังขายอยู่
ยังขายได้อยู่ค่ะ
และเป็นตลาดที่นอนไม่หลับจริงๆ ใครไปตลาดนี้แล้วก็ไม่มีทางจะหลับนอนได้มันมีเรื่องสิ่งละอันพละอย่างให้เราได้สนุกสนานกันไปทั่วอย่างที่คุณอ้อไปเห็นมาครับ
ค่ะ
รายการ 25 น.ของ เรานี่นะครับจะมีเรื่องราวที่แปลกๆของกลางคืนเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินตลาดเรื่องผู้คนในยามค่ำคืนหรือเรื่องที่แปลกๆแตกต่างต่างๆซึ่งคนลืมตา
ค่ะ
จะมองไม่เห็นต้องหลับตาเห็นเพราะ
ใช่ <laughs> ต้องเป็นเวลา
กลางคืนที่เราหลับนอนเลยครับก็
กลางคืนเท่านั้นค่ะ
ขอแนะนำว่าท่านผู้ชมครับทุกคืนวัน
ทุกคืนวันจันทร์พุธศุกร์นะคะต้องเจอกับรายการเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะทางSiamSport News TrueVision95 ค่ะรายการ
ครับ
25 นของเราค่ะ
เป็นรายการที่ไม่เหมือนใครครับเพราะเป็นรายการที่ท่านผู้ชมนึกไม่ถึงว่าระหว่างที่คุณผู้ชมนอนหลับนั้นยังมีคนตื่นอยู่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับและขณะที่คนที่เขาตื่นนี้นะครับ เขากำลังทำอะไรอยู่
นั่นน่ะสิ
เราจะไปปลุกท่านผู้ชมให้ตื่นขึ้นมาแล้วไปดูว่าคนที่เขามีชีวิตชีวาในยามค่ำคืนนั้นเขาทำอย่างไรครับ
กลางคืน ค่ะ
ก็พบกันเราอีกนะครับใน คราวต่อไป
ใช่ค่ะ
สำหรับคืนนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับพบกันอีกทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ